สวัสดีครับน้องกรณ์นะครับ ผมออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ อยู่หมู่บ้าน JSP คลองหนึ่งนะครับ ออกมาเลี้ยวซ้ายเข้าคลองนะครับ ประมาณสะพานฟ้าสะพานแดงนะครับ ออกจากฟิวเจอร์มาก็มาสิบนาทีนะครับ ไม่ ไม่ไกลนะครับ ไม่ไกล ออกมาเน้น ขายออนไลน์นะครับ ผมพูดทุกคลิปเลยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้โลกออนไลน์มันแข่งขันกันนะครับ Shopee Lazada Line เจ ดี Central ก็ก็แข่งขันกันเพื่อดึงดูดลูกค้าให้ไปซื้อของนะครับ ดั้มราคาลดกันไปนะครับ ร้านค้าก็ได้ขายด้วย ลูกค้าก็ได้ถูกลงนะครับ Line ก็ได้ยืมเงิน Shopee ก็ได้ผ่อนนะครับ ก็ happy กันไปนะครับ ตัวนี้มาใหม่ครับ เป็นเป้ใบเล็กนะครับ เป้ใบเล็ก เคยมาแล้วมันจะมันมันจะของแท้เนี่ยมันผลิตรอบเดียวมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนลาย เปลี่ยนโลโก้แล้วพวกนี้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ ราคาเดิมนะครับ แต่ก็หมดแล้วหมดเลยนะครับ ลูกค้า ไม่ทำซ้ำสองนะครับ ตอนนี้ยังมีอยู่สีดำกับสีชมพูนะครับ ก็คือเหมือนกันอย่างเงี้ย แต่คือเรียบๆไม่มีโลโก้นะครับ เดี๋ยวผมลงรูปไปให้นะครับ จะเป็น จะเป็น ตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้สามแบบเลยนะลูกค้า <coughs> เป็นเป้นะครับ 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 เป็นเป้ได้นะครับ สองนะครับ ถือได้นะครับ ถือได้ สามนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ดู มันจะปรับยากนิดนึงเนี่ย สะพายข้าง นะครับ เห็นไหม มันปรับได้หมดเลยนะครับ สะพายข้างได้ด้วยนะครับ ก็จะร่นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะดึงมานะครับ ดึงมาแบบนี้ก็จะกลายเป็นเป้ นะครับ กลายเป็นเป้แล้ว ไอ้ส่วนหัวเหลือนิดนึงก็คือถือถือได้นะครับ ตัวนี้ขายดีขายขายได้ตลอดนะครับ เพราะว่าบางคนไม่ชอบใหญ่มากอะไรเงี้ย คือมันกระทัดรัดดีนะครับ กระทัดรัดดีแล้วมันก็จุของได้เยอะด้วยนะครับ แล้วราคามันก็ไม่แพงนะครับ อ่ะ ตัวนี้เป็น Shark นะครับ Chuck Taylor นะครับ ตัวนี้จะเป็น สกรีนนะครับ จะไม่ จะ จะไม่ใช่ ปักนะครับ จะเป็นสกรีนนะครับ สกรีนเงาๆนะครับ สกรีนเงาๆ สกรีนเงาๆตัวนี้จะไม่ลอกนะครับ ไอ้ที่ลอกๆอ่ะมันจะเป็นตัวสกรีนแล้วเป็นนูนออกมานิดนึงอ่ะอย่างนั้นอ่ะ นานๆไปมันจะแตกซักซักแล้วก็โดนนู่นโดนยับมันจะแตกแต่แล้วก็แกะออกมาได้อะไรอย่างประมาณนี้นะครับแต่เนี่ยเป็นสกรีนที่ไม่มีตัวนูนมันจะเป็น เรียบกันไปเลยมันทำให้ไม่ลอกนะครับ มันทำให้ไม่ลอกนะครับ อ่าช่องแรกนะครับ ช่องแรกโล่งๆนะครับช่องแรกโล่งๆนะครับ ไม่มีช่องเพิ่มนะครับ ช่องที่สองนะครับ ก็จะเปิดแบบนี้เลยนะครับเหมือนเป้ทั่วไปนะครับ อ่ามีการกระแทกนะครับมีการกระแทกด้วยนะครับ ช่องที่สองก็จะมีแบ่งตรงนี้ให้อีกหนึ่งช่องนะครับ หนึ่งช่องสองช่องข้างล่างอีกหนึ่งช่องเป็นสามช่องนะครับเป็นสามช่องนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ การกระแทกความหนาพอๆกับพวกเป้ตัวใหญ่นะครับพอๆกับพวกเป้ตัวใหญ่ น่ารักดีลูกค้า มันมันสำหรับผู้หญิงที่แบบใส่กระจุกกระจิกอะไรพวกนี้นะครับ หรือไม่ก็เด็กๆเอาไปโรงเรียนได้นะครับเพราะว่ามันหนา แต่มันใส่สมุดไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ ขนาดนะครับ ขนาดนะครับสูงนะครับสูงนะครับ สูงนะครับ เป้พวกนี้ถ่ายรูปออกมาไม่สวยเลยมันมันมันคอยมันไม่ตุง มันไม่ตุง สูงสูงสิบสามนิ้วนะครับสูงสิบสามนิ้วนะครับ สูงสิบสามนิ้ว กว้างนะครับกว้างนะครับกว้างนะครับ กว้าง แปดจุดห้า นิ้วครับ แปดจุดห้า นิ้วลึกนะครับ ลึกที่ผมบอกมันเยอะนะ เยอะมากนะครับ เนี่ย ลึกห้านิ้วนะครับลึกห้านิ้วนะครับ ลึกเลยนะครับ ถือว่าเล็กและกระทัดรัดนะครับแล้วก็ได้ ได้ทั้งสะพายข้างได้ทั้งเป้ได้ทั้งถือนะครับก็ได้สามแบบเลยนะครับ ราคานะครับราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ใบอะไรเยอะไปหมด ใบ ใบเพียบเลยลูกค้าอะไรวะเนี่ย ป้ายก็จะเป็นป้ายอะไรไม่รู้นะลูกค้าเยอะนะครับ สามสี่ป้ายนะครับ ป้าย ป้ายพวกนี้คือวัสดุที่เป็นรีไซเคิลนะลูกค้า วัสดุที่รีไซเคิลที่แบบว่า ไอ ไอ ไอตัวเนี้ยนะครับ หมายความว่าย่อยสลายเองอะไรประมาณนี้ ไม่เป็นมิตร ไม่ ไม่เป็น ไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมนะครับ อ่ะ ราคาลืมบอก ราคานะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อ่ะ ก็ร้านกรนะครับ มีอะไรอัปเดตก็จะลงไว้ที่หน้าเพจ Facebook นะครับ ก็ชื่อเดียวกันเลย กร Converse Van นะครับ ผมไม่ใช้ชื่ออื่นนะ กร Converse Van หรือไม่ก็กร Converse นะครับ แนะนำก็ Shopee กับ ไลน์ นะครับ ไลน์ ก็ แอท เค อาร์ เอ็น ง่ายๆเลยนะครับ ก็ซื้อในระบบได้เลยนะครับ มีรูปให้ดูนะครับ มีแผนที่ให้ใน ไลน์ จะ ใน ไลน์ เนี่ยจะ work สุดเหมือน เหมือนเว็บไซต์นะครับ มีทุกอย่างให้ ให้กดนะครับ ก็โปรโมชั่นอะไรดีๆ ก็จะลงที่หน้าเพจนะครับ ก็แนะนำให้ลูกค้าได้ไปดูที่หน้าเพจนะครับว่าเดือนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะลงไว้ให้นะครับ อ่ะร้านกรนะครับ มีอะไรใหม่ๆผมจะลงไว้ให้เรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ